โค้ชครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับว่าน่าจะอย่างน้อยต้องมีแต้มในช่วงทดเวลาเจ็บ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็รู้สึกว่า ความ ก็ขอโทษแฟนบอลก่อนอันดับแรกนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับซึ่งเกมนี้เราคาดหวังว่าเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้มัน ในเกมเรารู้สึกว่าเราพยายามที่จะรักษาผลการแข่งขันให้ได้แต่มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เราก็ต้องยอมรับ ว่า มันทำเต็มที่แล้วแล้วก็ พยายามแก้ไขในเกมต่อไป
อย่างผู้เล่นอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ย ตอนนี้เปิดตัวแล้วแต่วันนี้อีกนานไหมครับกว่าจะได้ลงเล่นกับทีม
ในจริงๆแล้วครับผมว่าในเดือนนี้จะเห็นคนใดคนหนึ่งที่จะสตาร์ทก่อนผมว่าน่าจะ week หน้าจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับบางคนนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในการฟื้นฟูร่างกายและทดสอบสมรรถภาพในเรื่องของร่างกายว่าอยู่ในระดับไหนซึ่งผมว่ามองดูแล้วว่าการฝึกซ้อมที่ใน week ที่ผ่านมาอย่าง ไรละทั้งสองคนเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่ก็เราก็อยากให้เขามีเป็นกำลังหลักของทีมเราก็ต้องให้ดูว่าเขาพร้อมแค่ไหนนะครับเราก็ต้องเช็คตลอดครับ
โค้ชครับพูดถึงการส่งกันธนวัฒน์ออกสตาร์ทตัวจริงวันนี้หน่อยน้องพร้อมแค่ไหนกับ Thaileague ครับ
จริงๆเรา การพร้อม 100% สำหรับเกมวันนี้นะครับซึ่งเรา ดูในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาแล้วที่3เกมที่ผ่านมาที่ลงเล่นซึ่งเขาก็ไต่ระดับในเรื่องของ ความฟิตของร่างกายขึ้นมาได้ดีมากฉะนั้นวันนี้นะครับเขาก็ทำผลงานได้พอใจในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ลากไปถึง90นาทีอย่างผมว่าในอีกเกม2เกมนี้น่าจะเป็นตัวหลักที่ ลงตลอด นะครับ
ที่ฝึกซ้อมหรือว่าอุ่นเครื่องกับการช่วยยกระดับทีมได้มากไหม
คือในเราจะได้เห็นว่าในเกมวันนี้ในเรื่องของการ movement ของเขาในการไปกับฟุตบอลหรือว่าการส่งฟุตบอลอะไรเงี้ยนะครับเขาค่อนข้างดีในช่วงครึ่งแรกนะครับแล้วก็พอในสมรรถภาพอีก30นาทีเนี่ย มันลด performance ลงมาอะไรเงี้ยเลยมันทำให้มัน drop ลงฉะนั้นผมว่าถ้าเขายัง สามารถที่จะไต่ร่างกายโดยใช้เกมฟิตเนสเป็นเกมด้วยอะไรเงี้ยผมว่าคิดว่าเขาน่าจะกลับมาดีขึ้นกว่านี้ครับ
น้องก็หายนะครับ
100% ครับ
พูดถึงสายวันเล็กนะครับหลายคนอาจจะพูดถึงว่า30กว่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เล่นเกมมาระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยวันนี้ลงไปเล่นในส่วนของ ตัวเองงานมอง
ขอโทษครับ
สนุก
ใครนะครับ
ชนะตอนแรกอยู่
สถาพรแดงสิ
อ๋อ นะครับในเรื่องของสถาบอลผมว่าวันนี้เขาก็ตอบโจทย์นะครับสามารถที่ยืน 90 นาทีกับการที่เราเซ็นเข้ามาในช่วงเลข 2 ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของ เกมรับด้านซ้ายได้ดังนั้นคุณลองไปดูว่าเกม มันค่อนข้างที่จะแน่นขึ้น นะครับซึ่งเราผมว่าในเรื่องของอายุอาจจะเป็น ถ้าพูดถึงว่าเป็นตัวเลขสำหรับบางคนมันก็พูดได้นะครับซึ่งถือว่า อย่างหนุ่มเขาดูแลในเรื่องของร่างกายของตัวเองดีที่ผ่านมานะครับถึงว่าเรามาใช้ระยะเวลาแค่เดือนหนึ่งนะครับ ในการมาร่วมทีมนี้ถือว่าพอใจมาก
พูดถึงเกมต่อไปเกมต่อไป
ก็ต้อง ลงไปดูแก้ไขในเกมนี้แล้วก็ มองไปที่เกมที่จะถึงนะครับการไปเยือนท่าเรือก็เป็นเกมอีกยากเกมนึงนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดก็แก้ปัญหาที่ผิดพลาดจากวันนี้นะครับว่า อะไรที่มัน เราต้องแก้ไขแล้วก็ต้องเพิ่มเติมครับ
มีโควิดเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ในเรื่องของเชฟวิดนะครับก็มีอาการบาดเจ็บ นะครับจากการฝึกซ้อมนะครับเรื่องซึ่งมันผมว่าอีกประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับก็น่าจะกลับมานะครับ